กชิสานุพงศ์นะคะ หรือว่าบอสป๊อปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะบอสป๊อปค่ะ
ครับ
บอสป๊อปค่ะในอดีตนั่นคือประมาณกี่ปีแล้วอะคะที่เรามีรายได้ตอนนั้นเนี่ย300จนถึงตอนเนี้ย
ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ 5 ปีแล้วได้กำไรรวมๆก็เกือบ30 ล้านแล้วจากการทำออนไลน์
เดี๋ยวนะวันนั้นคือในอดีตนะคะคือจะบอกว่าเรามีรายได้จากไหน
คือผมเนี่ยวันนั้นเป็นลูกจ้างนะครับอยู่ที่ตลาดไทยแต่ว่าทุกวันนี้ก็มาทำธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเองมีสินค้านะครับแล้วก็ทำการตลาดมาประมาณเท่าไหร่แล้วจะ5 ปีละจากการทำออนไลน์ทั้งหมดจนชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ครับ
เดี๋ยวนะคะคำว่าออนไลน์คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าบอสป๊อปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งข้อยืนยันได้ว่า ไม่ว่าอดีตเนี่ยเราจะไม่มีต้นทุนขนาดไหนประสบความสำเร็จและมีลุคแบบนี้ได้ใครจะไปนึกล่ะคะภาพนั้นกับตอนนี้เดี๋ยวค่ะบอสคะคำว่าออนไลน์ทุกวันนี้มันมีเยอะมากเลยที่เราเจอออนไลน์ในความหมายของบอสคืออะไร
ก็ในมุมมองก็คือปกติเนี่ยทุกคนก็อยากจะหาออนไลน์ทำในช่วงโควิด